สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่านค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ รายการ HalfThai Irish จะพาคุณผู้ชมมารู้จักกับสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งนะคะ ที่อยู่ไม่ไกลจากใจกลางเมืองคอร์กค่ะ ที่นี่ก็คือ Blackrock Castle นะคะ ซึ่งมีหลายคนค่ะ ให้ความสนใจเข้ามาท่องเที่ยวนะคะ เพื่อศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของปราสาท Blackrock Castle และที่แห่งนี้นะคะก็ยังเป็นหอดูดาวให้ความรู้เกี่ยวกับทางด้านดาราศาสตร์อีกด้วยค่ะ
ประเทศไอร์แลนด์ไม่ใช่ประเทศไอซ์แลนด์ ซึ่งสองประเทศนี้เขียนก็แตกต่างกันนะคะ แล้วก็ออกเสียงแตกต่างกันเล็กน้อยค่ะ แต่ว่าที่แน่ๆก็คือสองประเทศนี้ไม่ใช่ประเทศเดียวกันแน่นอนค่ะ อยู่กันคนละที่เลยนะคะ
Rock Castle.
โอเค ไป Blackrock Castle กันนะ ค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนไปเที่ยว Blackrock Castle กันค่ะ เดี๋ยวออกเดินทางกันเลยนะคะ
ก่อนที่จะไปฟังเรื่องราวในการเข้าเยี่ยมชมปราสาทแบล็คร็อคกันนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมช่วยกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับรายการ HalfThai Irish กันด้วยนะคะ Blackrock Castle อยู่ห่างจากใจกลางเมืองเพียงแค่ 2 กิโลเมตรเท่านั้น และในปัจจุบันปราสาทได้ถูกพัฒนาให้เป็นหอดูดาว เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวและด้านในของปราสาทก็ยังมีร้านอาหารไว้คอยบริการ การเข้าชมจะต้องจองผ่านล่วงหน้าทางเว็บไซต์นะคะ และในเว็บไซต์ก็จะมีช่วงเวลาในการเข้าชมให้เราเลือก เพราะจะมีเจ้าหน้าที่หรือว่าวิทยากรค่ะ คอยให้ความรู้ในการเข้าเยี่ยมชม ทั้งเกี่ยวกับประวัติทางด้านความเป็นมาของประวัติศาสตร์ และความรู้ทางด้านดาราศาสตร์ ที่ปราสาทแห่งนี้ได้รับการพัฒนาให้เป็นหอดูดาว เมื่อคุณผู้ชมเข้ามาถึงพื้นที่ของปราสาทแล้วนะคะ เดินไปที่ reception ค่ะ ที่อยู่ด้านตรงกันข้ามกับร้านอาหารนะคะ เพื่อเช็คอินในการรอเข้าชม แล้วก็รับความรู้กับเจ้าหน้าที่หรือว่าวิทยากรค่ะ ด้านในของจุดเช็คอินนะคะ ก็จะมีสินค้าแล้วก็ของที่ระลึกเกี่ยวกับด้านอวกาศให้กับคนที่สนใจ สามารถที่จะซื้อติดตัวกลับบ้านกันได้ค่ะ เมื่อเช็คอินกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ออกมารอกันด้านนอกค่ะ เพื่อที่จะเข้าอีกประตูหนึ่งนะคะ ในการเข้าชมด้านในค่ะ จากนั้นนะคะเจ้าหน้าที่ก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับการเข้าชมด้านในค่ะ ในส่วนต่างๆ ก็จะเริ่มแรกโดยการที่จะปล่อยให้ทุกคนนะคะ ได้อ่านแล้วก็ศึกษาเกี่ยวกับข้อมูลทางด้านดาราศาสตร์ ที่จัดเป็นห้องนิทรรศการเอาไว้ให้ก่อนค่ะ HalfThai Irish จะขอเริ่มที่เรื่องของประวัติศาสตร์ความเป็นมาของปราสาทกันก่อนเลยนะคะ หลังจากที่ประเทศไอร์แลนด์ได้สูญเสียเอกราชให้กับประเทศอังกฤษแล้วนะคะ ในช่วงปลายศตวรรษที่ 16 ค่ะ ชาวเมืองคอร์กได้วิงวอนต่อควีนอลิซาเบธที่ 1 นะคะ เพื่อสร้างป้อมปราการที่แบล็คร็อคเพื่อขับไล่โจรสลัดแล้วก็กลุ่มผู้คนที่จะเข้ามารุกรานค่ะ ดังนั้นในปีคริสตศักราช 1582 นะคะ ป้อมปราการแห่งนี้จึงได้ถูกสร้างขึ้นค่ะ องค์ประกอบที่เก่าแก่ที่สุดของโครงสร้างเดิมที่เหลืออยู่ที่คุณผู้ชมสามารถมองเห็นนะคะ ก็คือหอคอยทรงกลมริมน้ำค่ะ ซึ่งขนาดของหอคอยนั้นนะคะ มีขนาดที่ 10.5 เมตรค่ะ และมีผนังหนาที่ 2.2 เมตร Blackrock Castle อยู่ภายใต้การดูแลของเทศบาลเมืองคอร์ก และในปี 1722 หอคอยเก่าแก่ 4 ชั้นนี้ ได้เกิดไฟไหม้และถูกทำลาย จึงสร้างขึ้นใหม่โดยงบประมาณของประชาชนในท้องที่ เมื่อสร้างเสร็จ ปราสาทแห่งนี้จึงได้ถูกใช้เพื่อการชุมนุมสนุกสนานตามประเพณีนะคะ ตั้งแต่ศตวรรษที่ 18 ในการแข่งขันยิงธนูที่มีความยาวที่สุด และช่วงนั้นก็จะมีการจัดการแข่งขันนี้เกิดขึ้นทุกๆ 3 ปี การบูรณะปราสาทได้ดำเนินการจนแล้วเสร็จในปี 1829 สถาปนิกก็ได้สร้างอาคารเพิ่มเติมอีก 3 ชั้นในหอคอยเดิม และมีการสร้างอาคารด้านนอกตัวหอคอยอีกด้วย ต่อจากนั้นมาค่ะ ปราสาทก็ได้ตกอยู่ในมือของเอกชน ถูกใช้เป็นที่พักส่วนตัวของสำนักงานใหญ่สโมสรพายเรือ และในปีคริสตศักราช 2001 นะคะ ก็ได้รับคืนมาค่ะ ให้อยู่ในการดูแลของเทศบาลเมืองอีกครั้ง แล้วก็ปรับเปลี่ยนอาคารนะคะ ให้กลายมาเป็นหอดูดาวแล้วก็พิพิธภัณฑ์ค่ะ ได้รับการพัฒนาปรับปรุงจนแล้วเสร็จนะคะ และมีการเปิดตัวในปี 2007 ภายใต้โครงการที่มีชื่อว่าจักรวาลที่ปราสาท ซึ่งมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างเป็นศูนย์การวิจัยทางวิทยาศาสตร์ และการขยายงานในการสื่อสาร ใช้ตัวปราสาทนะคะเป็นหอดูดาวแล้วก็เป็นที่ตั้งของศูนย์ดาราศาสตร์ ในแบบที่ประชาชนสามารถเข้าชม แล้วก็สามารถสอบถามข้อมูลทางด้านดาราศาสตร์ ที่ผู้สนใจต้องการทราบข้อมูลได้ทันทีค่ะ แล้วก็กล้องส่องทางไกลหรือว่ากล้องส่องดูดาวนะคะ ที่มีขนาดใหญ่แบบมาตรฐาน สามารถที่จะเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ สามารถแสดงภาพในการค้นหาดวงดาว รวมไปถึงดาวเคราะห์ที่เราสนใจในการเข้าชมภาพในขณะนั้นได้ทันที ซึ่งจะจัดให้ชมในห้องสัมมนา และก็ในตัวปราสาทนั้นมีไว้คอยบริการให้กับประชาชนทั่วไปค่ะ คุณผู้ชมอย่าลืมช่วยกดไลค์ กดติดตามให้กำลังใจกับรายการ HalfThai Irish กันด้วยนะคะสำหรับข้อมูลแนะนำในการท่องเที่ยวแล้วก็เยี่ยมชมปราสาท Blackrock Castle นะคะ ก็จบไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ถ้าคุณผู้ชมท่านใดนะคะ มีข้อคิดเห็นหรือว่ามีคำแนะนำต่างๆค่ะ สามารถฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้คงต้องลากันไปก่อนแล้วนะคะ รักษาสุขภาพด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ